เพจดังแฉแซบนักร้องแฟนตัวแม่เมาแอวีนบึ้มในบ่อน ช่วงนี้เรียกได้ว่าชาวขาเผือกข่าวเมาส์ก็ยังคงต้องทำการบ้านอย่างหนักอย่างต่อเนื่อง เพราะหลายเพจต่างก็ขยันออกมาแฉเหล่าคนในวงการบันเทิงกันเยอะซะเหลือเกิน มีหลายเรื่องที่แตกต่างกันออกไป ล่าสุดก็กลายเป็นข่าวเมาส์สนั่นโซเชียล เมื่อเพจดังจับโป๊ะดารา ออกมาแฉเรื่องราวของนักร้องแฟนตัวแม่ระบุว่า นักร้องแฟนตัวแม่แรงสุดๆ แบบสุดๆ ว้ายแรงมาก ถึงขั้นเอามือทาบอกแล้วร้องกรี๊ดไปเจ็ดบ้านแปดบ้าน ล่าสุดมีนกกระเรียงปีกสีชมพูมารายงานว่า เห็นนักร้องหนุ่มแฟนตัวแม่ตัวมารดาไปเมาแอ เมาไม่เท่าไรไปวินบึ้มในบ่อน ใช่ค่ะ บ่อน คือดีนะคะที่ลูกน้องของชาวบ่อนไม่รุมเขาให้ แฮชแท็กเดียนเองก็หนักใจ แฮชแท็กตัวแม่ตัวมัม แฮชแท็กคนลุกขนสู้เลย แฮชแท็กจับโป๊ะดารา แฮชแท็กว้ายแรงมาก ส่วนจะเป็นเรื่องของใครไปเดากันเอาเองนะจ๊ะ